โจลอบอกว่าป.โทนิติสาขามหาชนมสธดีไหมครับ
ก็คือผมไม่เคยเรียนมสธนะฮะ แต่ก็ ทราบข้อดีคือมสธเนี่ย ช่วงเนี้ยนะจะได้ยินค่อนข้างบ่อยเพราะว่านักเรียนมาเล่าให้ฟัง นะก็ผมเพิ่งรับประกาศเสียบัตรนักเรียนที่รับเนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเรียน โทอยู่ที่มสธเขาก็ชมนะอันนี้เขาชมแต่ผมย้ำว่าผมไม่เคยเรียนนะครับเขาก็ชมว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เรียนออนไลน์ได้อันนี้คือข้อดีฉะนั้นเราก็ดูนะวันนี้ผมเพิ่งทำคลิปลงไปนะครับเอาง่ายๆนะครับ1กตกอรับรองก่อนอย่างแรกนะซึ่งอันนี้รับรองแล้วนะ2คือคุณไปเรียนได้ นะระบบป.โทเนี่ยมันก็จะมีเรียนวันธรรมดาตอนเย็นถ้าคุณไปไม่ได้เนี่ยนะครับมไหนก็ต้องตัดทิ้ง2คือเรียนเสาร์อาทิตย์ นะถ้าเกิดคุณทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วเรียนเสาร์อาทิตย์อีกคุณไหวไหม นะหรือบางคนเขาไม่ทำงานอ่ะจันทร์ถึงศุกร์เขาอ่านหนังสือสอบผู้ช่วยหรืออ่านสอบเนไปเสาร์อาทิตย์เขาเรียนป.โท นะฮะกับ3ออนไลน์นะออนไลน์เนี่ยก็ถ้าในกรุงเทพก็มีมสธต่างจังหวัดก็มีมแม่ฟ้าหลวง นะก็นะส่วน เรื่องอื่นคุณภาพผมว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวเองว่าจะอ่านหนังสือไปแค่ไหนนะครับ